สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับซีนะคะในช่วง Advice เมาส์มอยบอกโปรที่จะมาพูดเกี่ยวกับโปรโมชั่นของแต่ละเดือน และสำหรับเดือนพฤษภาคมจะมีโปรอะไรบ้าง ไปดู มาเริ่มกันที่ Mobile Tablet Back to School Super Save รวมสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตลดแรงต้อนรับเปิดเทอม ผ่อน 0%นานสูงสุด 36 เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 25,000 บาท นำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่กับบริการเก่าแลกใหม่แลกง่ายได้มากกว่า ลดเพิ่มสูงสุด 5,000 บาท ใช้บัตรประชาชนผ่อนได้ทุกอย่างกับ Samsung Finance Plus และ True Pay Next Extra และเท่านั้นยังไม่พอซื้อเครื่องพร้อม Accessory ลดเพิ่มสูงสุด 50%และสมาร์ทโฟน Clearance Sale ลดสูงสุด 30%โปรต้อนรับเปิดเทอม Advice แจกโค้ดลดทั้งเดือนสูงสุด 2,300 บาท ผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 14,000 บาท ใครที่อยากได้โค้ดลดเยอะๆแบบนี้ไปเก็บได้ที่หน้าเว็บ Advice ได้เลยนะคะ ตั้งแต่ 1-31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น AMD Back to School จัดโปรเด็ดฉลองเปิดเทอมช็อปโน้ตบุ๊กลดสูงสุด 2,100 บาท พร้อมโค้ดลดเพิ่มอีกสูงสุด 3,000 บาท เพียงกรอกโค้ด AMD School ผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 14,000 บาทช็อปได้แล้ววันนี้ถึง 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้น สาย Apple บอกเลยห้ามพลาด MacBook Air M2 ลดแรงท้าแดด MacBook Air 15 M2 256 กิกจากราคาปกติ 47,900 เหลือเพียง 43,900 บาท MacBook Air 15 M2 512 กิกจากราคาปกติ 54,900 เหลือเพียง 50,900 บาท MacBook Air 13 M2 512 กิกจากราคาปกติ 54,900 เหลือเพียง 41,900 บาท พร้อมผ่อน 0%นานสูงสุด 36 เดือน เท่านั้นยังไม่พอ แลกซื้อ accessory ในราคาพิเศษ USB-C Digital AV Multiport Adapter จากราคาปกติ 2,290 เหลือเพียง 1,890 บาท Apple AirPods Gen 2 with Lightning Charging Case จากราคาปกติ 5,290 เหลือเพียง 3,590 บาท Apple Care Plus ลด 1,000 บาทช็อปได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น เมื่อกี้ MacBook ไปแล้วมาดูโปร iPad กันบ้างดีกว่าค่ะ iPad Air 5 64 GB Wi-Fi ราคาปกติ 23,900 เหลือเพียง 24,000 บาท iPad Air 5 256 GB Wi-Fi ราคาปกติ 29,900 เหลือเพียง 26,400 บาท iPad Air 5 64 GB Wi-Fi Cellular ราคาปกติ 29,900 เหลือเพียง 26,400 บาท iPad Air 5 256 GB Wi-Fi Cellular ราคาปกติ 35,900 เหลือเพียง 32,400 บาท พร้อมแลกซื้อ Apple Pencil Gen 2 จากราคาปกติ 4,990 บาท เหลือเพียง 3,590 บาท ผ่อน 0%นานสูงสุด 24 เดือนช็อปได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้ และ EP หน้าจะมีโปรอะไรมาเมาส์อีก รอติดตามกันได้เลย บาย